เรือมากมายครับ มาร่วมงาน
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ อุ้ยมางานแต่งแม่แพรวพันธุ์ด้วย เดี๋ยวเชิญตามสบายเลยนะคะวรพิษเอ้ย
จากคุณป้า
เดี๋ยวไปเก็บซองทุกโต๊ะเลยนะลูก
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่จัดการ
อ่ะนี่แล้วแขกผู้ใหญ่มาช่วยคุณป้าต้อนรับด้วยนะสั้นเอ้ยยาวเอ้ยจัดเตรียมให้เรียบร้อยนะลูกนะอุ้ยแพรวพันธุ์จะได้เป็นฝักเป็นฝาสักที
เตรียมซ้อมเลยนะคะ
ครับ
ป้านี่ก็ดีใจ และนี่ คุณใหญ่ไปไหนฮะ คุณใหญ่คุณเล็กไปไหน
คนใหญ่ก็แต่งตัวครับไปเพราะว่าไปเช่าสูตรมางานแต่งเนี่ย
อืม เหรอ
ดื
แล้วลุง่คุณลุงเขาไปไหน
ม ให้เขาในวันสุขสันต์
หนู ดนตรียังไม่เล่นตอนนี้นะลูก
ดื่มให้ฉันในวันโศกะ
ฮะ
ยังไม่ตั้งเวทีเลยใครร้องเพลง
ฉลองความเศร้าหญิงเข้าวิวาห์
โอ้โห
ฉลองให้ข้าวันที่ป่าชัย เสยเข้าไป
ผมสลับขอบคุณอะไรเนี่ยครับ
เดินดีๆคุณพ่อไปครับ
พ่อเครียดพ่อเครียดเดี๋ยววันนี้ไปเครียดกินเหล้าพอเมาเดี๋ยวเที่ยวกาแล็กซี่กัน
แล้วคุณพ่อไปเครียดเรื่องอะไร
เครียดเรื่องอะไรหลายเรื่องเยอะ
พูดไม่เคยไปมาแล้วเนาะ
ผมไปทำบุญ
อ๋อฮะ
ทำบุญ
เขามีทำบุญด้วยเหรอคะ
มีทำบุญให้กับน้องๆที่เขาทำมาหากิน
อ๋อ เข้าใจพูดเป็นคนใจบุญ
เอ้าเขามานวดเราแล้วก็ทำบุญให้เขาไป
อ๋อใจบุญนุ่งขาวห่มขาว
อ๋อ
ถือศีล
ผ้าขนหนูโรงแรม
โรงแรมไม่สีขาวอันนั้นสีเทา
แน่
สีเทามีภาษาอังกฤษตรงนี้ด้วย
ไม่รู้จะสรรอะไรมาด่าลูก
ตัวเสกชอบ
จ่ายเหี้ยไปหมด
คุณพี่ โตแล้วทำตัวเป็นเด็กไปได้
โอ้คุณพ่อ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
ขอบคุณพี่สาวนะคะ
โอ้โหงานใหญ่โตนะ
โอ้โหแต่งกันใหญ่เลย
อย่าโดนฉันนะ
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่า
โอ้โห
สวัสดี
ขอบคุณนะ
ตัวเสด็จ เชิญจ้าเชิญจ้า
ขอบคุณมากๆ ขอบคุณแทนพ่อแทนแม่ด้วยนะ โอ้โห
ยอด
ย
ใหญ่นะลูก
แต่คุณแม่นี่กองขันหมากใหญ่โตมากเลยเนี่ย
โอ้ โห อุ้ยตายแล้วตายแล้ว คุณหญิงมาเรีย สวัสดีค่ะ
เนี่ย
แหมอุ้ย
อันนี้ลูกสาวค่ะ
โอ้ไหว้พระเถอะจ้าโอ้
จ้า
สวยๆกันทุกคนเลยนะคะเนี่ย
คุณหญิงมาริวันคะ
ฮะ
งานใหญ่โตนะคะ
ไม่ได้หรอกค่ะอุ้ยแม่หลานสาวคุณหญิงมะลิวันแต่งงานทั้งทีจะขายหน้าได้ยังไงล่ะคะ
นั่นสิคะนี่
อุ้ยตายแล้วใส่คอลเลกชันใหม่ด้วย
Hermès คอลเลคชันใหม่ค่ะ
อุ้ยตายแล้วสวยมาก ว่ายังไงคะ โอ้โห อื้อหือ
หรือว่าฟองน้ำ เห็นยัดไว้อะ
โอ้โห
อันนี้นะคะ
ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะคุณหญ
ไม่ทิราบว่า
ง
VIP นั่งตรงไหนคะ
ด้านซ้ายเลยค่ะ
อ้าวคุณหญิงป้าโอ้โหสวัสดีครับนี่มามอไซค์ใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้โห ตีฟาหน้าครับ
โอ้โห
อ๋อเหรอโอ้โห
ขอบใจจ้ะขอบใจนะอุ้ยตายแล้ว
ไปลูกสิ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยครับ
เนี่ย
เออมันต้องอย่างนี้สิลูกอ้าว
คุณพี่
สวัสดีครับคุณหญิง
สวัสดีค่ะ
เออ
นี่จะเป็นดอกกันแล้วนะคะเนี่ย
พร้อมหรือยังละงานนะ
พร้อมค่ะ อุ้ย
นี่พาเจ้าบ่าวมาด้วย
แหมวันนี้แต่งตัวแบบนี้หล่อมากเลยค่ะ
เป็นไงเป็นไง
แหม ตัวเท่าหลักกิโลชลบุรีเองนะ
กูให้มึงไปเสริมแหนบมาไม่ไปเสริมหรือวะอ่ะ
คุณพี่เดี๋ยวเชิญเจ้าบ่าวขึ้นก่อนเลยค่ะขึ้นนั่งเลยค่ะ
เออเออ
เชิญครับเชิญครับโอ้โ
อุ้ยเข้าที่เลยนะ
แล้วเจ้าสาวอยู่ไหนล่ะ
ห
เจ้าสาว
ฮะ
เนี่ย
เตรียมพร้อมแล้วค่ะคุณพี่
ไหนเล่า
รับรองค่ะคุณพี่เรียบร้อยอ่ะแพรวเอ้ยมาเร็วลูก
แพลวมาแล้ว
แพรวลูก
แล้ว
ได้เลิกแล้วลูกแพร
โธ่แพลว ไม่น่าตายไว้เลยแพลว
เฮ้ย
นี่
อ๋อไม่ต้องโยน
โอ้โห
ยังไม่ใช่แพลว
เฮ้ยงานนี้มีเชิดสิงโตด้วยเหรอวะ
เนี่ย
ไม่หาไปไม่เอา
เมาแล้วก็เป็นอย่างนี้เนาะคุณท่าน
มึงพูดอะไรวะ อะไรเนี่ยอย่าให้ อยู่ใกล้แม่งเลย
แหม ฉันนี่ไปตามแพรวพันธุ์แพรวเอ้ยโอ้ยมามามาลูกมา
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้เลิกแล้วลูกแพรไปลูก
สวย สวยมากเลยจ้ะเพล
อ่ะยาว ยาวเอ้ย
แล้ว
ได้เลิกได้ยามแล้วลูกไปเริ่มพิธีเลยลูก
แพลว
ยาว
ครับ
ไปลูก
นั่นหอยครับหอยอยู่นู่น
อ๋อ
โอ้ผู้ชายเดี๋ยวหอยลวงแตกหมดเอ้า คนไม่เมาก็ไม่ให้ถือเอามาสิ เดี๋ยวผมแจกโอ้ย
นี่คุณพี่
อย่าตะแคงหอยดิเดี๋ยวหอย
เฮ้ย
มโหรีบรรเลงหน่อยจ้ะ
เชิญครับแขกผู้ใหญ่
ฉันเลยเหรอครับ
คุณพี่เลยค่ะ
อ้าวมา
เชิญแขกก่อน
ไอ้หนู เฮ้ยไอ้สาย
เป็นไงเพื่อน
<laughs> แล้วเมาไม้ในขนาดนี้นะเนี่ย
เอ้ามันต้องฉลองงานบุญกินเหล้านิดนึงย้อมใจ
นี่อย่าเมาให้มันมากนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมึงเผลอหลับไปโทรศัพท์ไม่ได้อยู่กับตัวความแตกที่ผายเลยนะมึงนะ ไอ้หนูเอ้ย
พูดมากจังเลย
ขอให้มีความสุขมากๆนะลูกนะมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะลูกนะอ่ะมา
ของผู้ชายเลยครับของผู้ชาย ได้
คุณพ่อเอาหน่อย
คุณพี่
โอ้โหเป็นอะไรนะ
สั่น
สั่นทำไม
3 เดือนไม่ได้จับเลย
ไม่ได้จับไม่เคยไปงานแต่งใคร
ใช่ หล่อนะหล่อ
ถึงว่าจ้องจะไปเที่ยวแกล็กซี่อย่างเดียว
<laughs> ทำบุญทำบุญ โชคดีโชคดี
น่าภูมิใจเนาะ
จ้ะ
โชคดีโชคดี
คุณพี่
ผู้หญิง
หญิงปกติอยู่บ้านเป็นอย่างนี้หรือเปล่ากันเนี่ย
ปวดห้องน้ำ
อ่ะ ไอ้หนู
ให้กูเจอนะ
คุณป้าขอให้มีความสุขนะลูกนะถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
ไป ไอ้สารไอ้แสง
แล้วก็มีหลานให้ป้า
ไปอวยพร
เอง
ไวๆนะลูกนะ
ให้น้องหน่อยเสือด้วยไป
ป้าฝากแม่แพรวพันธุ์ด้วยนะ
ไปรถ
เออ
ลูกโชคดีนะ
เร็วเข้า
อ่ะ
ไปรดน้ำสังต่อ
มาเร็วมาเร็ว
แหมมัน
ไป
ต่อเลยต่อคิวเข้ามาเลยค่ะมา
มีราศีเหลือเกินเว้ยสี
อวยพรกันนะ
<laughs> โชคดีลูก
แหม
เนี่ย
เรียบร้อยแล้วลูกนี่ช่วยแม่รับแขกผู้ใหญ่ด้วยนะลูกนะ
เออ อ๋อเดี๋ยววันนี้ใหญ่เต็มที่เลยเดี๋ยวดูงานเองครับ
นี่
จ้ะลูก
ไอ้ยาวมึงมานี่ดิเขาช่วยงานกันลืมมึงทำอะไรของมึงเนี่ย
เอ็ง งานที่แล้วมีคนโดนยิงตาย
เออ
กูต้องป้องกันตัวกูไว้บ้าง
ป้องกันอะไรมึง
เครื่องรางของขลัง
อะไรวะ
ที่อื่นมันตะกรุดฝาบาท
เออ
ของกูตะกรุดฝาโบสถ์
มึงนี่เลอะเทอะไป
นี่
ว่า
พูดจาไม่เป็นมงคลเลยไปช่วยคุณหญิงป้าจัดแจงให้เรียบร้อย
เฮ้ย โอ้ยวรพิษ
ขอโทษค่ะ
เดินไงไม่ดูเลยว่าเป็นอะไรตัวเนื้อสั่นไปหมดเลย
ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
หน้าเนื้อซีดไปหมดเป็นอะไรเนี่ย
ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
วรพิษไปไหนมาลูกเดี๋ยวช่วยคุณป้ารับแขกด้วยนะ
ได้ค่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
คุณพี่
จัดงานใหญ่นี้
ทำหน้าทำตาให้มันดีๆหน่อยสิคะ
แต่ก็ฉันก็ทำหน้าอย่างนี้อยู่แล้ว
งานมงคลค่ะ
เดินตามแม่มาลูก อย่าแตกแถวจะกลับได้ยังไงเรา
อ้าว
งานนี้เขาตามกูตั้งแต่ตี 4
ลาย
คุณหญิง
โอ้ยใจหายหมดเลยค่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
โอ๊ยไม่ได้เป็นอะไรค่ะไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะปกติค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณหญิงอุตส่าห์มาช่วยงานอีกแล้วเกรงใจจังเลย
ไม่ต้องเกรงใจค่ะ
คุณหญิง
อะไรคะ
ไม่มีชุดคอลเลกชันใหม่เลยเหรอคะ
คุณหญิงขาอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าเดือนหนึ่งเนี่ยจะจัดงานแต่งเนี่ย2 งานเอาคอลเลกชันเก่าไปก่อนนะคะ
แหมคุณหญิงก็
แต่ว่า
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย แหมน่ารักจริงๆเลยค่ะไม่ลืมเลยนะคะ
ช่วยซองนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
คุณหญิงคะ
ค่ะ
นั่งตรงไหนปลอดภัยคะ
ปลอดภัยทุกตรงแหละค่ะเชิญเลยค่ะ
อ้าวโอ้โหคุณหญิงป้านี่
เก็บของให้ป้า
โอ้โห มาคันเดิมใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยผมบ้าลูก
ขอบใจนะอีหนูนะ นี่จัดให้เรียบร้อยนะ
เฮ้ย ขันหมากหลวงมาแล้วพ่อใหญ่ ต้อนรับพระองค์ท่านเข้าบ้านลูก
มาแล้วขบวนขันหมาก
โอ้โหลำสวย แหม ขยันกันจริงๆเลยขอบใจมาตรงเวลาเป๊ะเลย
ลำกันสวยนะให้ลำทั้งคืนเนาะ
ขอบใจนะพ่อหนุ่มนะนี่จัดแจงให้เรียบร้อยนะ
อ้าวพระองค์ท่านมาพอดีเลย
ทำไมอ่ะ
เอ๊ะแล้วนี่
อะไรวะเนี่ย
ทำอะไรมึง
ทำอะไร
ไอติมปะนะ ไอ้บ้าไปหาไอติม
ใช่
มึงนี่
ตะกรุดมึง
ตายแล้วนะนี่ คุณพี่สัจจาไม่มาหรือยังไงเนี่ย ทำไมไม่มา
เร็วๆดิฮะ โอ้ทำอะไรอยู่วะ
เดี๋ยว
เออ
แกจะพาข้ามาอีกทำไมเนี่ย
ทำไม
คดีเก่ายังเคลียร์ไม่จบเลย แล้วพามาอีกแล้วเดี๋ยวถ้ามีการยิงกันตายแล้วถ้างานหน้าฉันตายฉันไม่มาแล้วนะ
และงานแต่งเจ้ามึงไม่มามึงก็หัวขาดสิวะ ไอ้กูไม่ได้อยากมาหรอก
ทำไมอ่ะ
ไอ้ใสเนี่ยไอ้ใส นะมีงานหาอะไรก็เชิญแม่จะกู ไม่คิดจะเชิญคนอื่นบ้างหรือยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไป
อ่ะ
คุณพี่
สวัสดีคุณหญิง
ขอบคุณ
เรื่องราวไปถึงไหนแล้วล่ะ
คือว่าตำรวจกำลังตามตัวคนร้ายค่ะถ้าได้เรื่องอีฉันจะรีบบอกคุณพี่คนแรกเลย
อย่าให้มันนานมากแล้วกัน
เอาทุกคนบัดเดี๋ยวนี้ พระอนุชาเทพมณฑล เดินทางมาถึงแล้ว
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ด้วยบุญญาบารมีของเรา
ทำไม
ขนาดเสด็จมาที่นี่หมายังหอนต้อนรับ วันนี้เป็นวันดี
ที่บ้านเราไม่มีหมานะพระเจ้าค่ะทำเลี้ยงแขกหมดแล้ว
เอาใส่ถุงหน่อยจะเอาไปกินวัน
เชิญด้านในพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคม
คุณหญิงปลา
เป็นไงบ้างไหมคะงานถูกใจหรือเปล่า
สุดยอดมากสอนเทพ โอ้โหคุณหญิงปลา
เพคะ
งานยิ่งใหญ่อลังการซะเหลือเกิน
รื่นเริงดีไหมเพคะ
รื่นเริงรื่นร่มด้วย ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มพิธีขึ้นเลยนะ
เพคะ
สัน สันเว้ย
เอาพี่
มึงเห็นอะไรไหมนะ
เห็นอะไร ไหน
ข้างฝ้าบาทนะ
เอ้า เห็นที่เต็มสองตาเลย
จริงนะ
เออ
ไม่ได้ตาฝาดนะ
ไม่ฝาดแล้วแกเป็นอะไรของแกทำหน้าให้คนเห็นผีเนี่ย ผีที่ไหนแล้วเจ้าบ่าวเจ้าสาวบอกจะน่ารักแกหลอนอะไรของแก
เสือ
อะไรพี่
หูเน่าสีผักเลยเนี่ย เป็นไรปะเนี่ย
ผมไม่สบายนิดหน่อย
เอาแล้ว
ครับผม
มึงเห็นไหมล่ะ
อะไรพี่
มึงเห็นไหม
เห็นสิเขาไม่ได้ตาบอด
จริงนะ
จริง
อย่าโกหกกูนะ
ไม่โกหกพี่หรอก แหม
แขกเรือนี่มีแต่คนใหญ่คนโตทั้งนั้นเลยนะพี่นะ
เห็นแค่นั้นจริงเหรอ
จะให้ข้าเห็นอะไรนักหนาหรอ
ไม่ใช่เรื่องนะ ไอ้แสบ
พี่เป็นอะไรวะ
แสบ
อะไรพี่
มึงเห็นไหมเนี่ย
เห็นอะไรอ่ะ
เห็นไหมเนี่ย ข้างพระองค์นะมึงเห็นไหม
โอ้เห็นเลย
เห็นใช่ไหม
ชัดเลย
มึงเห็นใช่ไหม
ใช่เลย
ใช่ใช่ไหม
อีดองอย่าตีน
ไอ้ที่ผายอยู่นี่ด่ากูเหรอ อย่าเถอะเดี๋ยวกูแช่งให้ไปงานผิดเดี๋ยวเถอะ
เดี๋ยวนี้
คุณหญิง
ขยันไล่งาน
พี่ว่านะ อย่าแต่งเลยเรื่องเนี้ย
ทำไมคะ
นี่ พี่ว่าต้องมีคนตายนะคะ
เฮ้ย
เชื่อพี่สิ
คุณพี่พูด
ศรีจ้า
มงคลเลยค่ะ
นี่พูดอะไรเนี่ยฮะ
อย่าเลยพี่เจ้า
พูดไม่เป็นมงคลอ้าวพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ใจคอไม่ค่อยดี
ใจมากนะ
เจ้าค่ะ
มา พี่มณฑล พี่ขอให้เจ้ามีความสุขมากๆแล้วก็ครองรักกันไปนานๆนะน้อง ดีใจด้วย
วันนี้ฉลองพระองค์เป็นอิงฟ้าเลย
อ้าวคนต่อไป
คุณพี่เชิญหน่อยค่ะ
พี่เหรอ
ค่ะ
โอ้คุณหญิงขออนุญาตไปย้อนสักงานได้ไหม
ไม่ได้หรอกค่ะ
วันนี้ปวดท้องหนักมากเลย
อั้นไว้ก่อนคุณพี่
ท้องไม่ดีอะค่ะ
อั้นไว้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
เร็วเชิญท่านผอ.
ขอพระราชานุญาต
ผอ.ย่อมาจากอะไรอ่ะ
ฝ่ายกิจการนักเรียนค่ะ
เป็นอะไรเนี่ยฮะ
โอ้ยมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะพุทธเจ้าฝ่าบาทแหมอีหนู อีหนูนี่วาสนาดี เด็กหัวเป็นคนดีนะลูกนะ
รู้ได้ไงว่าเราคนดี
ก็ผีคุมนะ
มานี่ค่ะคุณพี่
จะเป็นไรเนี่ย
ไม่ต้องไปสนใจแต่งเลย
ขอประทานอภัยนะปีคะ ขอพวกมีความสุขมากๆนะปีคะขอฉันฝากแม่แพรวค่ะด้วย
ต้องห่วงนะคุณหญิงจ้า
เอ้ยเป็น
ขอพระบาทพระเจ้าค่ะ
นะลูกนะ
ต้องการอะไรบอกมาผมขาดเหลืออะไรหรือเปล่า
ไม่
ไม่มีเลย
มีความสุข
ทุกอย่างเรียบร้อยดีมาก
อ่ะพ่อหนุ่มมาเร็วๆต่อแถวไปแล้วค่ะเหนื่อยค่ะ
ไอ้เหนื่อยไม่เท่าไหร่หรอกเจ้าค่ะ
ค่ะ
ขี้เกียจใส่ชุดค่ะ
ตัดชุดไม่ทันเลย
เจ้าค่ะ
จัดเตรียมให้เรียบร้อยนะที่แขกผู้ใหญ่มาช่วยคุณหญิงรับแขกด้วยนะ
คุณหญิง
อ้าว
อีกนิดนึง
สั้นเอ้ย
ครับ
และไอ้ยาวมันหายไปไหนอีกแล้วเนี่ย
ผมยังมองหามันไม่เจอเลยครับ
ขี้เกียจจริงๆเลยจะให้ช่วยจัดงาน
มาแล้ว ยังไงล่ะมึงฮะ
ไม่ได้ ยาว
ครับแม่
ทำไมไม่ช่วยแม่จัดงานให้เรียบร้อยอะลูกอู้งานอีกแล้วนะ
ผมกลัวครับ
กลัวอะไร
คราวที่แล้วตะกรุดฟ้าผ่าถึงไม่อยู่เลยแม่
แล้วยังไง
ไปนครสวรรค์มาเลย
ไปทำอะไร
ได้ของดีมา
อะไรลูก
หลวงพ่อพัด
โอ้โห
เอามาแม่ขอหน่อยกำลังร้อนเลยลูก
โอ้โหแม่ร้อนยังฝนจะตกเลยแฮะ
อย่าพูดสิลูก อย่าไปพูดถึงเขา เอาเตรียมงานให้เรียบร้อยจัดที่จัดทางให้มันดีๆลูก
มาลูก
เสียชื่อหมด
จะไม่มาก็ไม่ได้นะ
แม่ค่ะ
คุณแม่กลับบ้านเลยค่ะคุณแม่ ไม่ต้องกลัวนะลูกเดินตามแม่มา
คุณหญิง สวัสดีค่ะ คุณหญิงแหม
ใจเย็นลูก
คุณหญิงเนี่ยเป็นเพื่อนแท้จริงๆเลยนะคะเนี่ย
เบิร์ด
มาทุกงานเลยเกรงใจจังเลยค่ะ
ไม่ต้องเกรงใจเลยค่ะไม่ต้องมึงอย่าสะกิดสิ
อุ๊ย แหมวันนี้คอลเลกชันใหม่อีกแล้ว
วันนี้หลุยวิกตองนะคะ
ค่ะคุณหญิง
คุณหญิงคะ
ค่ะ
จะขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
คือว่างานนี้นะคะจะขออนุญาตไม่ช่วยซองนะคะ
ทำไมคะ
อีฉันเอาตังค์ไปทำประกันแล้วค่ะ
มาก็ดีใจแล้วค่ะไม่เป็นไรค่ะ
รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัย
แหมแค่นี้ก็ดีใจแล้วที่เดิมเลยค่ะคุณหญิง
ที่งานนี่มีอปพลหรือเปล่าคะ
มีค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะกู้ภัยก็มีค่ะคุณหญิง
ขอบคุณนะลูกขอบคุณนะคะ
มีหมดเลย ขอบใจนะอีหนูนะ โอ้ยมากันแหมมาทุกงานเลยนะขอบใจขอบใจ โอ้ยมีน้ำใจเหลือเกินนะ
เออ เฮ้ยมันมาเยอะไปไล่ๆมั่งก็ดี ไม่ได้เหลือน้อยๆว่ะ
ขอบใจนะจะกินอะไรไปกินกันเลยนะจะได้ไม่เหนื่อยนั่งเฉยๆเนี่ยนะ ดีจ้าเอ๊ะนี่แล้วคุณพี่สัจจาไม่มาด้วยหรือไง
ไปไปไป
เอาวันนี้กองยาวไปไหนกันหมดวะเนี่ยเฮ้ย
คุณหญิงสวัสดีครับ
สวัสดีจ้านี่
สวัสดีครับ
แล้ว
คุณหญิงเดี๋ยว
ว่าไงจ้า
ปรึกษาอะไรหน่อยนะครับ
อะไรจ้า
ผมว่าเสร็จงานนี้ขอใส่อยู่ด้วยคนนะครับ
ทำไมคะ
เดี๋ยวแต่งอีกจะได้ไม่ต้องไปไปมามาครับ
งานสุดท้ายแล้วค่ะ
สุดท้ายแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวคุณพี่สัจจาไม่มาหรือ
อ๋อหมาที่เดินมาด้วยกันเนี่ย
เอ้า
พี่สัจจา
นึกว่าไม่ม
ไปไหนอ่ะ
แป๊บนึงนะครับ
า
พี่สัจจา
อะไรวะ
น้อยใจแย่เลย
งานเขาจะเริ่มแล้วแกอยู่ไหนของแกเนี่ย
มึงจะเรียกอะไรนักหนาแล้วกูก็มาแล้วเนี่ย
เออเร็วๆสิพี่
มึงก็รู้อยู่นะว่าช่วงนี้กูไปไหนมาไหน ไม่ใช่คนตัวเปล่าเล่าเปลือย
ทำไม
มีภาระกับเขาเหมือนกัน
เออ
ไอ้ใสนะไอ้ใส กูต้องตัดความเป็นเพื่อนกับมึงแล้ว
ทำไม
ชิบหายมีงานอะไรก็เชิญแต่กูเชิญแต่กู ไม่คิดจะเชิญคนอื่นบ้างหรือยังไง แล้วกูถามจริงเหรอ
อะไร
เรื่องนี้มีกูตาทิพย์คนเดียวเหรอ
ตาทิพย์อะไรของแก งานเขาจะเริ่มแล้วเนี่ยแกไปไหนมันเนี่ย
ไม่ได้ไปไหนแล้ว
คุณพี่สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับคุณหญิง
คุณพี่เอาอะไรมาคะเนี่ย
อ้าวงานแต่งลูกหลานพี่ก็ต้องมีวัตถุมงคลมาฝากหลานสักหน่อย
แหม่ เกรงใจค่ะคุณพี่
แต่ว่า พี่ขออนุญาตถือเป็นสิริมงคลกับตัวเองก่อนละกัน
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณหญิงมิตรที่ว่างๆนั่งบ้างไหมนะ
VIP ด้านซ้ายก็มีค่ะ
ไปข้างนู้นดีกว่านะ
เชิญเลย
เฮ้ยอะไรของเขาวะ
เออพี่
คุณหญิง
ค่ะ
ไปที่เดิมดีกว่า
เชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวเดินไปเดินมาแกเป็นอะไรของแกเนี่ยเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไร
ฮะ แกอย่าบอกนะทำหน้าอย่างนี้อีตัวเก่าใช่ไหม
ตัวเก่าก็มีตัวใหม่ก็มา
หรือว่า อยู่กับข้าไม่ต้องกลัวนี่เดี๋ยวถ้าเป็นผีเด็กจะเตะให้กิ้งเป็นผีผู้หญิงจับปั้มทำเมียแม่งเลย ไหนอยู่ไหนนี่สัญญาเลยถ้าเจอมันจะตบให้หัวทิ่มเลย
เอาเลยพี่
อยู่ไหน มันไปยัง ยังไม่ไปอีกเหรอนี่ทนไม้ทนมือซะด้วย ไปยัง คุณหญิงครับผมว่าถ้าพร้อมแล้วเริ่มงานนะครับ
ขอบใจจ้ะ
คุณหญิง
ครับผม
พี่ว่า งานนี้ก็มีคนตายนะคะ
คุณพี่พูดจาไม่เป็นมงคลอีกแล้วค่ะ
อย่าเลย
ไม่เอาแล้วอ่ะไอ้หนู ไปลูกเริ่มพิธี
หอยหอย
หอยอยู่ไหนลูกเร็วๆ
หอยสังเหรอ
หอยอยู่ไหน
ยิ้มสิยิ้มเยอะ
กับพี่กับปันจัดงานเข้าไป
ไม่เตรียมเลยหอยสังมาเลยเนี่ย
ไงลูกเร็วได้เลิกได้ยามแล้ว
เหมาะสมกันนะคะ
แล้วเตะมายศเมื่อกี้
ๆนี่
นี่ นะ
อันนี้
ไอ้ใหญ่
ครับ
เปลี่ยนใจก็ทันนะลูกตอนนี้
ไม่เปลี่ยนหรอกครับ
พี่พูดอะไรคะเนี่ย
ขอให้มีความสุขกับความรักครั้งนี้
ครับ
ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองขอให้ปลอดภัย ถ้าลูกกูเป็นอะไรไปแม้แต่นิดเดียว กูฆ่ามึงแน่
คุณพี่พูดอะไรคะเนี่ย
ขี่รถแล้วครับ
มีความสุขมากๆนะลูกพ่อใหญ่
ครับ
แม่ฝากแพรวด้วยนะลูก
ครับ
แพรวเอ้ย ทนแล้วนะลูกนะจะได้มีความสุขสักทีนะลูก แม่ฝากน้องด้วยนะลูกนะ
ครับ
ไปลูกอ่ะไปจ้าต่อแถวเลยนะ
ยิ้มสิ สวยอยู่
เอ้า
คุณเล็กเชิญด้านบนเลยครับ
เล็ก
เล็ก
ไปไหนมาเนี่ยลูก
มาลูกมามาอวยพรน้องหน่อยสิลูก
เล็ก พี่เขาจะเป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว
แม่
เพิ่งตื่นสิเนี่ย
มาร่วมยินดีกับพี่เขาหน่อยลูกเป็นพี่น้องกันรักกันเอาไว้ลูกมา
แพรวขอนะคะ
<laughs>
พี่เล็ก
ไอ้ใหญ่
ฮะ
มึงไปคุยกับกูข้างนอก
เล็ก เล็ก
พ่อเล็ก
เล็กเดี๋ยว
มีอะไรลูก
เดี๋ยวพี่มา
พี่อย่าไปเลย
แพลวเดี๋ยวพี่มา
อย่าไป
รอพี่ก่อน
โอ้โห อย่าไป
อย่าไป
อย่าไป